ตอนนี้เรามาที่ Uluwatu นะ ที่เขาเล่นเซิร์ฟกัน ตรงนี้เขาเรียกคร่าวๆว่าชายหาดซูลูบัน
นี่
มาครั้งแรกเหมือนกัน
diver กำลังไป
อันนี้รถที่เรามา เท็ดดี้ทัวร์ดีมาก
เท็ดดี้ขับเองด้วย
เท็ดดี้ขับเองเจ้าของขับเองนะวันนี้
โอ้ เอ๊ะดูหน้ามอไซค์
สมมติใครที่อยากจะมานะ ง่ายๆเลยลงไอ้ตรงนี้ปุ๊บอะจะเห็นร้าน Quicksilver เนี่ย อันนี้คือทางลงแล้วก็ Blue Point เนี่ยสองป้ายเนี้ยป้ายแดง
ไป
จะเห็นได้ว่าทุกคน มีเบาะเสียบข้าง
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์มีเบาะเสียบข้างเนี่ยจะสังเกตได้เฉพาะแถบ Uluwatu นะ
ที่อื่นไม่มี
เพราะแถบนี้มันเป็น professional surf เดี๋ยวไปดูคลื่นกัน ไปดูทางลง
ถืออันนี้ให้ตากล้องหน่อยได้ไหมโอเค แล้วในมือขวานี่อะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่จะมา เล่นเซิร์ฟที่ Uluwatu นะ แต่เราไม่ได้เล่นนะ แต่เราก็ต้องใช้มันเป็น คล้ายๆ Red Bull อ่ะ
สปอนเซอร์เหรอ
ใช่ ของทะเลนะ
โอ้
Uluwatu เนี่ย โซนเนี้ยจะเป็นหน้าผาสูงหมดนะ เพราะฉะนั้นในการลงไปที่ชายหาดมันจะต้องลงบันไดลึกๆเลย
ตอนนี้กี่โมงคะวันที่เท่าไหร่
ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
วันที่15เนาะ
ใช่วันที่
เผื่อจะได้ดูอากาศ
จากตรงนี้เห็นเลย
นี่ไง Single Fin เออันนั้นร้านที่ดังๆแต่อยากมานั่ง
นี่ร้านดัง
Single Fin เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน อุ้ยน้ำใสมาก
น้ำใสปิ๊งเลย
ขอซูมหน่อยน้ำใสมากเห็นก้อนหินเลย
ซูมเห็นคนไหมคนที่ไปรอคลื่น
โอ้โห
คลื่นเนี่ยคนเขาไปรอถึงจุดนู้นเลยนะ ทั้งแถบเลย
โอ้เดี๋ยวซูมให้ดูใหม่
ต้องซูมลึกๆเลย
โอ้ไหนขึ้นแล้ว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 
ซูม
นี่แหละ
นี่
ที่เขาอยากดูนี่แหละเขารอหลายวันแล้วคนเนี้ย
คลื่นใหญ่นะ คลื่นใหญ่เลยนะ
ไปดูกัน
ไป
ไป
คลื่นดีเนาะ
นี่แหละที่เขาอยากเห็นโหคนเยอะมากอ่ะในน้ำอ่ะ
คนเยอะมากแล้วคลื่นดีมากอ่ะ
<laughs> ขึ้นดีขึ้นดี
คลื่นดีจริง
คูตะเมื่อวานนี่คือแบบเบบีเลยอ่ะ
มันก็เหมาะสมนะคูตะเป็น beginner wave นะ แต่เนี้ยเท่าที่เคยศึกษามาหน้ามรสุมคลื่นโหดมากนะ
ไปดูใกล้ๆกัน ครั้งแรกของพวกเรา
ใช่ใช่ครั้งแรกของเรา
แต่ดู YouTube มาเยอะมาก <laughs> ดูแม่งทุกภาษาเลย ไทยอังกฤษอินโด
เขามีคนมาดูถ่ายเซิร์ฟคนเล่นเซิร์ฟนะ
อืม
จุดนี้จะได้ภาพสวยสำหรับคนเล่นเซิร์ฟ
อืมไปต่อ ขาลงอ่ะสบาย Thank you นี่ไงหมวก คาเฟ่นี้ก็ดีนะเธอ
เดี๋ยวเราก็อาจจะหาที่นั่งดูคนเล่นเซิร์ฟดีๆสักจุดนะสักร้านหนึ่ง
เธอ อันนี้ก็วิวดีนะ เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ทุกร้านเลยทุกมุมเขาจะมีจุดให้คนนั่งดูเล่นเซิร์ฟนะดีมากอาหารหน้าออก
อืม แต่เราขอสำรวจก่อน เราอยากไปข้างล่าง
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูชายหาดข้างล่างก่อน
เล่นให้เสร็จแล้วเราค่อยขึ้นมานั่งดู
ใช่
ให้ตัวเปียกหน่อยเนาะ กว่าจะขึ้นรถก็แห้งพอดีอันนี้คือแผนของพวกเรา เพราะเราต้องไปวัดต่อ
หมวก Uluwatu เลยนะ
เออก็ดีนะเธอ
นี่ก็คือเอาแบบ
เอาหมวก Uluwatu ไปเลยเนี่ย
ใช่ เอาหมวกอย่างนี้ไปเลยดีกว่า
ไม่ต้องบาหลีแล้ว
ใช่
ว้าวเอ
สวยอ่ะ โอ้คลื่นดีมากอ่ะดูดิ
หืม
โอ้โหแบบ
คือว่ามันจะลึกไหม
ตรงนั้นไม่ลึกมากแต่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ค่อนข้างตื้น
หิน
หิน
ไป
ปะการัง
เราอยากไปเวิร์งที่มันที่คนชอบถ่ายอ่ะเธอ
ใช่ที่มันจะลงไปใต้โขดหินใช่ไหม
เออเออเออซึ่งเป็นทางออกไปอันนู้นนี่
ใช่เป็นทางออกที่จะลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รอแอดมินด้วย <laughs> เออ
ยังไงเดี๋ยววันนี้เรา
ฉันให้ไม่เกินแสนนะ
ยังไงวันนี้เราน่าจะได้หมวกสองใบ
นี่สามสีเลย
อาจจะได้สามใบถ้าเธอจะเอาด้วย
เธอซื้อให้ฉันปะล่ะ
ซื้อให้
โอเค ใจดีอะใจดี
ซื้อให้คนหัวร้านด้วย
<laughs> เลง
ของตัวเองด้วย
พี่เขยพี่เขย แต่สวยนะหมวก Uluwatu
ใช่ใช่
เขาทำเป็นทรงคล้ายๆกับพวกเซิร์ฟอะ
ลายดี เออ
ปีกแบบใช่ไหม
ทำไว้ขายยุโรปนะจะต้องส่งต้องได้
ใช่
นี่มัน
ลงไปไหน โห เนี่ยตอนขึ้นเราก็จะแวะซื้อหมวกเราจะได้ไม่เหนื่อย คนขับน่ารักมากคุณเท็ดดี้ พาเราแวะกินข้าว
ระวังพื้น
ทราย sorry โอ้ยถึงตรงนั้นแล้วนี่ แน่แน่ ซอกนี้แหละที่คนเขาถ่ายกัน
ใช่ใช่
มีเบียร์ขายไม่ตายแล้วเรา
ดีเลย อืม
ขึ้นทางลงทาง ตอนแรกกะแค่จะมาดูแต่ก็เตรียมชุดว่ายน้ำมากันด้วย
ดีนะ
เผื่อได้ลงเนาะ
ได้ได้ เนาะ ไปดูตรงนู้นเลยมะแวบๆก่อน ตอนนี้เราอยู่ชายหาดซูลูบันเลยนะ ตรงที่เขาออกไปเล่นเซิร์ฟ บอกเลยว่าคลื่นโหดจริง
โอ้โอ้ตอนนี้กำลังไม่มีคน มาอีก นี่คนถือเซิร์ฟลงแล้ว โอ้ยน้ำใส
ใสมาก
คือคนจะไปเซิร์ฟต้องออกช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ต้องออกช่องนี้
ตอนนี้อยู่ที่ซูลูบันแล้ว โห ขึ้น
คลื่นโหดเกิน
ดีนะเราเตรียมชุดมา
เดินต้องระวังนะ โอ้โหมันดูด มันดูด มันดูด
เออ มันดูดวะ
มันดูดมันดูด
เออเออนี่อ่ะแล้วดูข้างหลังสวยมากโอ้โห
โอ้โหแบบคลื่นโหดมาก นี่นี่เซิร์ฟไปแล้ว เดี๋ยวดูเขาจะลุย
ดูสิเขาจะออกไปยังไง
ใช่เดี๋ยวดู
อ๋อนี่ทางเข้าทางออกเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยชาวเซิร์ฟเขาก็จะออกกันทางนี้แหละ ออกเข้าตรงนี้แหละ จุดหลักๆเลยของ Uluwatu
ที่อยากเห็น
แต่คลื่นมันโหดมาก อ่ะ เดี๋ยวเลยไปดูคลื่นก่อน การจะออกไปได้ต้องสู้ชีวิตนิดนึง
โอ้โห
เนี่ย
หน้าอกแล้วน่ะต้องเริ่มไหว้เลย
ใช่
คนนั้นไหว้ละ
ไม่ง่ายนะ
เอาแค่พวกกูยืนก็ไม่ง่าย โอ้ยแต่น้ำใสดี
โอ้โห แต่คลื่นแรง ยืนนี่ยังลำบากเลยนะตรงเนี้ย
ขอรูปเดี่ยวได้ไหม
โอ้โห มาแล้ว
ไปจับคลื่นเลย เป็นไง
คลื่นโหดมาก
สะใจไหม
ไม่รู้ว่าคลื่นใหญ่สุดตั้งแต่เคยเล่นมานะ
เอาเลยนะน่ะพวกนั้นน่ะ เราแป้งเด็กมาแล้วป่ะ
ใช่
อีนี่โบกลองพื้นมานะไม่ได้ แต่ว่าเห็นเป็น เหมือนจะมีสัญญาณนะ ทัฟฟี่เด้งมา อืม
อย่าล้มนะลูก
อืมสองล้ม <laughs> สอ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ง อุ้ยเอ๊ะตอนนี้แต่ละอันสูงๆทั้งนั้นเลยอะ
ไปอีก กำลังดีกำลังโหดเลยตอนเนี้ย
โอ้ my god อุ้ย คืออะไรวิจารณ์ด้วยนะวิจารณ์ด้วย พอเห็นใครพายกลับบ้านก็ขำเขา <laughs> ไหนไหน
บางคนนะเหมือนเขาหมดแรงอ่ะ เขานั่งคลื่นกลับจากข้างนอกถึงหน้าบ้านเลยนะ มีให้ดูน่ะ
ไหน
น่ะกำลังมาแล้วหนึ่งคน
มาเตรียมกลับบ้านเหรอ
พี่กลับบ้านดีกว่า
นั่นนั่นไหลละกลับไม่กลับให้ทายกลับไม่กลับ
ครับพี่ตรงนี้กลับทุกคนตรงนี้เหมือนชอกช้ำหรือ
เพ ราะทางเข้ามาจะอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
เออ
โกยด้วยโกยโกยโกย
โอ้ย
กลับบ้านแน่นอน
คิดถึงบ้าน <laughs> พี่คิดถึงบ้าน
เออกลับจริงว่ะ
<laughs> กลับบ้านแล้ว
อันนี้คือทางเข้า
ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
วิจารณ์เก่งแถวนี้ก็มีแต่ professional
คลื่นโปร
<laughs> เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย นั่งดูมีความสุขแล้วคลื่นใหญ่
โทษทีนะต้มหมูแดงต้มยำ
อือหือพังทลายตรงเนี้ยหลายคนเลยเธอคลื่นหัวเนี่ย
อันนี้ก็ตุ๊กตาได้นะเนี่ย
ผู้หญิงเหรอ
สูงมากเอ๊ะ
สูงสูงจริง
มาตรงนี้อีกแล้ว พวกนี้เลยบอกไม่ต้องไปดีกว่านอนรอ นะ โอ้ยตก ไอคนที่ไปไม่ถึงก็เซ็งเลยเนี่ยนี่นี่นี่ เก่งเลย หมุนกลับไหม ไม่หมด
เลิก
โอ้ย2-3 เมตรนะเธอ <laughs> กลับบ้าน
พอละ
ใช่ ต้องพอแล้วล่ะ
หมดเบียร์ไป2 ขวดละ
<laughs> ขวดใหญ่ด้วย
วันนี้ดูพอละ
อ่ะสวยดี